สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่อง รีวิวสเก็ตบอร์ดที่ ได้มาจาก ห้างที่ชื่อว่า Decathlon เนี่ยเป็นห้างที่ขายสินค้าเกี่ยวกับกีฬา ที่เป็นของจากฝรั่งเศสนะครับ ก็ตอนนี้มี สาขาอยู่ทั่วโลกที่ประเทศไทยเราก็มีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่ผมอยู่เนี่ยคือผมอยู่ที่เวียดนาม ตอนนี้ก็สั่งในเวียดนามเองนะครับ จะเห็นสังเกตว่าที่กล่องนี้จะเป็นภาษาเวียดนาม ตัว ของชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมเคยเล่นสเก็ตบอร์ดเมื่ออายุไม่ถึง10ขวบเท่านั้นเอง ตอนนี้ก็ใกล้ๆจะ40แล้ว แต่ว่า ก็อยากจะลองกลับมาเล่นอีกทีหนึ่งมาดูกันเลยนะครับ โอ้โห มาดูครับว่าในกล่องมีอะไรบ้าง นี่ ก็เป็นใบเสร็จ สำหรับ สินค้านะครับ Decathlon ของที่สั่งมาเนี่ยมี2ชิ้นก็คือ ตัวกระดาษทรายกันลื่นสำหรับสเก็ตบอร์ดแล้วก็ตัวสเก็ตบอร์ด ตรงนี้ก็เป็นหนังสือรับประกัน ตัวนี้ก็เป็นกระดาษทรายกันลื่น นะของ OXELO Skateboard นี่ครับมาแล้ว ลักษณะจริงๆเนี่ยก็แทบจะเหมือนกับตัวสเก็ตบอร์ดของบริษัท Penny ก็คือตัว Nickel Board เนื่องจากตัวนี้เนี่ย ตัวไซส์แล้วก็ตัวขนาดนี้จะใกล้เคียงกับตัว Nickel Board ของบริษัท Penny มากกว่า Penny ออสเตรเลีย มาดูสเปคกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง ลักษณะสีสันสวยงามเลยนะครับ ตัวล้อก็จะเป็น ล้อยาง ไหลลื่นดีทีเดียว ตรงส่วนนี้เขาก็ ทำป้องกันเอาไว้ เผื่อคนที่แบบอยู่ในห้างแล้วเขาหยิบมาเล่นนะครับ เพราะเขาจะมีตัวรองให้อยู่แล้ว มาดูขนาดกันเลยนะครับ ความยาวของบอร์ดเนี่ย เป็นบอร์ดพลาสติก ยาวประมาณสัก 26 นิ้วครึ่ง 26 นิ้วครึ่ง ส่วนที่กว้างที่สุดของมันเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 7.1 หรือ 7.2 นิ้วเท่านั้นเองนะครับ และส่วนที่แคบที่สุดก็จะอยู่ที่ประมาณ 5 นิ้ว ตัวนี้เนี่ยเป็น เขาเรียกว่า mini cruiser board มากกว่า ที่มันไม่ได้เอาไว้เล่นท่าสักทีเดียว แต่ว่ามันเอาไว้สำหรับที่จะเดินทางแล้วก็เล่นท่าได้นิดหน่อยครับเพราะว่ามี kicktail ด้านหลัง ตรงนี้เป็น kicktail เป็น kicktail ด้านหลังนะครับ ดูดีสวยงาม ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้แขวน แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องตัดออกนะครับ เดี๋ยวก็ต้องตัดออก ราคาที่เวียดนามอยู่ที่ประมาณ 1,195,000 ตีเป็นเงินไทยก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 1,600 1,700 บาท ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ถ้าเป็น nickel board ของตัว penny board เนี่ย คิดว่าราคาน่าจะอยู่ประมาณสัก 3,000 ปลายๆถึง 4,000 กลางๆเลยนะครับ ไอ้สเก็ตบอร์ดพลาสติกของออสเตรเลียที่เป็น penny board ที่เป็นไซส์ 27 นิ้ว คิดว่าตัวนี้เนี่ย beginner คิดว่าตัวนี้น่าจะ ลองเอามาซ้อมดูก่อนว่าไปได้หรือเปล่าครับ ถ้าตัวนี้มันไปได้กับเรา เราก็จะไป อาจจะไปเล่นตัวที่มันแพงขึ้นวันนี้ฝนตกนะครับ ไม่ได้ลงไปลอง เดี๋ยวถ้าเกิดวันไหนฝนหยุดเนี่ย ก็จะไปลองย้อนอดีตอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะเล่นได้ดีมากน้อยขนาดไหน ก็ตัวนี้เป็นชื่อห้างนะครับ Decathlon Decathlon D E C A T H L O N Decathlon ที่เมืองไทยมีนะครับ ที่เมืองไทยมีขายนะครับรุ่นนี้ ถ้าใครสนใจก็ลองไปดู สำหรับเขาเรียกว่า cruiser cruise ไปรอบๆเมือง สไลด์ไปรอบๆเมือง แล้วก็ตรงตัว kick tail เนี่ย สามารถที่จะแบบเวลาเจอหลุมเจอบ่ออะไรก็คลิก สามารถที่จะ ollie นะ ollie ผ่านหลุมไปได้เล็กน้อย แต่ก็มันไม่ได้ไว้สำหรับเล่นท่านะครับ ดูจากล้อดูจากอะไร ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงตัว wheel base wheel base ประมาณไหน เวลาวัด wheel base เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะวัดจาก ตรงกลางล้อจนถึงตรงกลางล้อ ก็จะอยู่ประมาณสัก 13 เซนครึ่งถึง 14 เซน ก็ถือว่าเป็น wheel base ที่ ไม่แคบแล้วก็ไม่กว้างจนเกินไป นะครับ ตัว truck ก็ทำสีสันมาสวยงาม คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นสีพ่นมากกว่านะครับ ตัวบอร์ดมีความยืดหยุ่นดี ก็ที่ผมซื้อมาเนี่ยก็เนื่องจากว่าพอดีมันมีสวนสาธารณะอยู่ใกล้ๆที่ผมไปออกกำลังกายอยู่บ่อยๆเนี่ยประมาณสัก3กิโล 2-3 กิโลแต่เดินไปก็รู้สึกว่าอาจจะไกลหรือปั่นจักรยานมันก็ดู ธรรมดาไปก็ เลยนึกถึงอดีตตอนอายุยังไม่ถึง10ขวบ ย้อนวันเก่าๆก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลองซื้อสเก็ตบอร์ดมาฝึกหัด แล้วก็ ไถไปที่สนามเล่นคงจะเฟี้ยวน่าดูนะครับวันนี้ก็ พอหอมปากหอมคอเท่านี้ถ้าเกิดมีคำถามอะไรเกี่ยวกับตัว Yamba สเก็ตบอร์ดตัวนี้ก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ถ้าเกิดถูกใจคลิปของผมก็ช่วยพิจารณากดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ